สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเติมเงินเซิร์ฟ gta fivem มือถือนะครับ ขั้นแรกครับไปที่เบราว์เซอร์เหมือนเดิม อ่า จะมีอยู่สองช่องแบบนี้ อันแรกให้ใส่ username ครับ อันที่สองใส่ password ถามว่า username มาจากไหนก็จากในเกมนี้เลย ไอ ดี เติมเกมเอาจากตรงนี้นะครับ นี่ หน้าล็อกอินเนี่ย ไอ ดี ตรงนี้นะครับ สีส้มๆนี้ พาร์ทข้างล่างตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ไปกรอกนะ โอเค เดี๋ยวไปดู นี่กรอก ไอ ดี ตรงเมื่อกี้ Test Shop โอเค เมื่อมาหน้านี้นะครับ อ่านขั้นตอนการเติมเงินเลย โอนเงินมาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด สี่ นะ อ่า บัญชีนี้ ชื่อนี้ เวลาเข้ามาทุกครั้งให้ดูเบอร์ดีๆนะครับ เพราะว่าเบอร์อาจจะเปลี่ยนตลอดเวลา หลังจากโอนเสร็จนะครับ ก็เอาเบอร์ wallet ที่คุณโอนน่ะ มาใส่ข้างล่าง นี่ ใส่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นของผมเบอร์นี้ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด สาม แปด แปด เก้า หนึ่ง ขั้นต่ำคือ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ บาทจะไม่ได้เงินนะครับ จะเสียฟรีเลยนะ ไม่รับผิดชอบด้วยนะ อย่างเช่นเติมมา สิบเก้า บาทนะ ก็คือไม่ได้เลยนะ ต้อง ยี่สิบ บาทขึ้นนะครับ เมื่อเราโอนมาแล้วนะครับ ห้ามเกิน ห้า นาทีด้วย กดแจ้งโอนเลย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เติมเงินสำเร็จ จำนวนเงิน ยี่สิบ บาท โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้าเกมได้เลย เข้าเกมไป เมื่อเข้ามานะครับ ก็มาดูตรงกระเป๋า เลื่อนลงมา ไปที่ข้อมูลตัวละคร ตกลง นี่เงินเข้ามาแล้วเห็นไหม แค่ ยี่สิบ บาทเนี่ย ตรงนี้ สีส้มๆนี่เห็นไหมครับ ถ้าคนที่เติมอาชีพนะครับ ก็เติมตามจำนวนเลย แล้วก็มาตรงนี้ ผมจะวิ่งไปให้ดู เมื่อมาตรงนี้นะครับก็มาคุยกับ อ่า หน่วยรัฐคนนี้เลยนะครับ กดคุยไปเลย ยัดหน่วยรัฐ ตกลง ถ้าเราเติมแคชก็ตามนี้เลย ร้อยห้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ ห้าสิบ ย้ำนะครับว่าการเล่นอาชีพหลักนี่คือต้องเล่นตามกฎนะ ใครที่แบบเล่นตำรวจแล้วไล่จับคนอื่นมั่วๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ คดีแบบไหนก็ต้องจับแบบนั้นนะ ไม่งั้นคุณโดนปลดแล้วจะมาขอเงินคืนไม่ได้นะครับ อ่านกฎให้ดี แล้วส่วนเข้ารัฐฟรีก็สมัครหน่วยรัฐตรงนี้ ตอนนี้เปิดแค่แท็กซี่นะครับ สมัครฟรีได้เลย แต่ต้องเวลสิบห้าบวกนะครับ อ่า นี่คือแนะนำการยัดหน่วยรัฐนะครับ หมายถึงการยัดเงินเข้านะครับ เมื่อคุณจะซื้อของในเกมนะครับ ก็เปิดกระเป๋าขึ้นมา ไปที่ร้านค้า แคชตรงนี้ แล้วก็กดตกลง อ่า มันก็จะมีดูรายละเอียดนะ กดตกลงดูก่อนก็ได้ นี่ มีอะไรบ้าง วี พี ก็ดู อ่านได้เลย แล้วก็กลับไป อ่า ดูอัตราการเติมเงิน ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้ ตามนี้เลย กลับไป ซื้อไอเทม แคช ก็กดซื้อที่นี่ เมื่อกี้ผมเติมมา ยี่สิบ บาทใช่ไหม ผมจะซื้อกล่องเสี่ยงโชค เอ็กซ์ สาม แล้วกัน กดตกลงไป ได้แล้วหนึ่งกล่อง แล้วจะทำการเปิดยังไงก็ไปที่กระเป๋าเหมือนเดิม กระเป๋าเก็บของ อื่นๆ กล่องเสี่ยงโชค เอ็กซ์ สาม กดตกลง กดใช้ สุ่มนะครับ ตอนนี้ผมได้เงินมาแสนแปดครับ ยี่สิบวอ อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะ รายละเอียดก็ดูตรงนี้นี่ ว่ามีอะไรบ้างในกล่อง อ่า เมื่อกี้กล่องเสี่ยงโชค เอ็กซ์ สาม ใช่ไหมนี่ อ่า ดูดู มีตามนี้เลย เงินสดแสนห้าถึงสองแสนนะ อี เอ็กซ์ พี มันจะสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะ นอกจากที่ไม่ได้ใช้แคชซื้อก็ติดต่อแอดมินได้เลยครับ เช่นพวกบ้าน พวกแก๊ง พวกสกรีน